ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนนะครับ ชุดนะครับ Toyota Yaris นะครับ
นะครับ รถมาให้เรา
มาแล้ว ยังถอดนะครับเก่าอยู่นี่ ขาดกระจุยกระจาย ร้อน แม่เหล็กไหม้ไปแล้วครับ ไอ้นะครับขาดแม่เหล็กไหม้
วงใหญ่กว่า วงใหญ่กว่า ไม่ใช่แล้ว วงใหญ่กว่าน่ะ ราคาจะไม่ได้
ครับ นะครับ
ยิงกี่ตัว สามตัวเดียว สองตัว
ชุดนั้นแหละให้เขาใส่เลย ร้อนหน่อย ร้อนหน่อย พอแล้ว พอแล้ว ใส่ตัวล็อกเลย
อ้าว นี่ไง ใส่เลยนะ มันขาดได้ไงวะ มันหนีบ ขาดได้ไง
น่าจะไม่ออก ออกมาข้างนอกนี่
ดูไม่น่าถนัดเลย
มาตรงนี้ไงแวนบอก
เอาไป
เตะนั่นยัง
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ลองดูเลย
โอเคใส่น็อตเลย
กดดูดิกดดูดิ หมุนแล้วกดดูจะกดตรงนี้ดิหมุน โอเคใส่น็อตเลย
ใส่น็อตเลยใส่น็อตเลย น็อตหน้าเลย เอาแจแหวนหน่อยเรา ได้ดึงง่ายๆนะ
อะไรได้หมด ไหน
มีแหวนข้างดึงไหวเปล่า
ขอเบอร์ขอบอกทางใต้เบอร์อะไรก็ได้เลยหนึ่ง เบอร์ใหญ่หน่อย
เบอร์4ไง
บล็อกก็ได้เนี่ยบล็อกไอ้อาร์ตก็มีบล็อกเนี่ย เบอร์10เนี่ยบล็อกเบอร์10อยู่ข้างหัวเองไง
แต่เบอร์4เอาเบอร์เอาแหวนไหม
เอากุญแจตัวหนึ่งอะ
หมุนออกทำไมล่ะ
อะไรนะ
ขอกุญแจตัวหนึ่งหน่อย งัดไว้งัดสายพาน อะไรก็ได้ตัวหนึ่งอะตายตายอะ
ขอแบบด้วยหน่อยนะ
เรียบร้อยนี่ประกอบข้างล่างอ่ะ ดีนะครับเรียบร้อย
นี่ไง ใช้อยู่
ตัวนี้เครื่อง เป็นตัวตั้งอัตโนมัติตัวนี้ ตั้งสายพานอัตโนมัติ เครื่องเป็น20ใหญ่